ถ้าเราจับประเด็นขึ้นมาปั๊บ ว่า ครูตั้งหัวข้อว่าการเปรียบเทียบความต้านทาน ก็ดูว่า คือเราเรารู้ว่าพื้นที่หน้าตัดความยาวมันไปเกี่ยวพันกับความต้านทานมันก็ไปเกี่ยวโยงกับสภาพต้านทาน สภาพนำ ไม่ว่า เพราะฉะนั้นครูเลยตั้งหัวข้อว่าในกรณีลวดตัวนำ คือไม่เอาลวดก็ได้ ชนิดเดียวกันครูใช้คำว่าลวดนะ จับประเด็นแต่ละประเด็นออกมา วิเคราะห์ให้เห็น ประเด็นแรก ถ้า ลวดตัวนำนั้นมีขนาดเท่ากันคำว่าขนาดก็คือ มันมันเส้นเล็กเส้นใหญ่เท่ากัน ก็คือพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดเท่ากัน ก็คือให้เป็นสองเส้นสมมติเปรียบเทียบสองเส้น เอ หนึ่ง กับ เอ สอง พื้นที่ตัดของลวดที่หนึ่งกับลวดที่สองทำมาเท่ากันแล้วแต่ความยาวไม่เท่ากัน เราจะวิเคราะห์ถึงความต้านทานได้ยังไง จะได้ว่า อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง จริงหรือไม่ พิสูจน์ได้ยังไง อย่าลืมว่าเป็นตัวนำชนิดเดียวกัน ใช่หรือไม่ครับ ว่า อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ความต้านทานของลวดตัวที่หนึ่ง กับตัวนำลวดตัวนำตัวที่สอง จะเท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง สมการนี้ถูกต้องไหมครับ ใช่ไหม ไม่ใช่เพราะว่าครูบอกนะ พิสูจน์สิใครพิสูจน์ได้ ว่า อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง ใครพิสูจน์ได้ ครูจะให้มาพิสูจน์บนหน้ากระดานนี่เลย มาบนวิชวลนี่ก็ได้ ถ้าเอามาดูกันครับ ตัวนำ ชนิดเดียวกัน จะเห็นว่า โลหนึ่งสภาพต้าน โลหนึ่ง กับโลสองเท่ากันใช่ไหมครับเพราะเป็นชนิดเดียวกันเป็นค่าเฉพาะตัว หรือเรียกว่า specific เดียวกัน จาก R เท่ากับ rho L ส่วน A อย่างเงี้ย นะฮะงั้น อาร์ หนึ่ง ก็ อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็จะเท่ากับ rho หนึ่ง แอล หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง แต่ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เท่ากันไหมครับในเงื่อนไขนี้ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เท่ากันเพราะเขาบอกว่าถ้าเป็น ตัวนำชนิดเดียวกันและขนาดเท่ากันก็ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เท่ากัน เราก็แทนค่า อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ สอง ก็จะเท่ากับ โรหนึ่ง แอล หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง หารด้วย โรสอง แอล สอง ส่วน เอ สอง หรือเราก็จะเขียนใหม่ว่ากลับเศษกลับส่วนกันไปนะ ตามทันไหมครับ ทันนะ ไอ้ที่คนคุยคุย มักจะไม่ทันอะ ก็จะกับ โรหนึ่ง แอล หนึ่ง หารด้วย เอ หนึ่ง คูณกับ กับ เอ สอง โอเคครับ หารด้วย โรสอง แอล สอง ไอโลหนึ่งโลสองเท่ากัน เอ หนึ่ง เอ สอง เท่ากันเขาจึงได้เท่ากับ L แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง คือเราต้องพิสูจน์ออกมาให้เห็น ถูกต้องไหม แล้วที่ครูเขียนว่า อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง ถูกต้องนะครับ เอาละครับ กรณีต่อไป เรียบร้อยนะ เห็นนะพิสูจน์ให้เห็น กรณีต่อไปครับกรณีที่สองเงื่อนไขตรงที่ว่า ถ้าความยาวเท่ากันล่ะ มาดูต่อไปเลยครับ กรณีที่สองความยาวเท่ากัน ก็คือ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เท่ากัน แต่พื้นที่หน้าตัด คือ A ไม่เท่ากันแต่ในเงื่อนไขเงื่อนไขที่เขาบอกว่าเป็นลวดชนิดเป็นตัวนำชนิดเดียวกันนะ ตัวนำชนิดเดียวกันนะต่างชนิดคือถ้าเป็นเงินก็เงินด้วยกันมาเปรียบเทียบกัน เป็นทองแดงกับทองแดงด้วยกัน โดยเงื่อนไขตั้งแต่แรกแล้วกรณีที่ ตัวนำชนิดเดียวกัน พิสูจน์ได้ไหม ว่า เอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง ใช่หรือไม่ ใช่เหรอ L เท่ากัน โรเท่ากันเพราะชนิดเดียวกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บลองพิสูจน์สิเขียน หรือครูให้ไปพิสูจน์เองดีไหม เขียนพิสูจน์ให้ครูด้วยนะ พิสูจน์มาดินสอเขียนเขียนเขียนก็ได้ แต่ครูให้เงื่อนไขอย่างนี้ลองไปพิสูจน์ทำนองเดียวกันนี่แหละ ประเด็นที่สามในกรณีที่ลวด นำมารีด รีด ให้มันเป็น เส้นเล็กลง อันนี้ข้อสองนี่ครูให้พิสูจน์เองนะ เขียนพิสูจน์ด้วย นั่งคิดแล้วพิสูจน์กันนะ ไม่แน่ใจยังไงก็ถามกัน ถ้าไม่ได้จริงๆค่อยมาถามครู อ่าประเด็นที่สาม ครูจะให้พิสูจน์อีกเหมือนกัน ครูได้สมการ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับวงเล็บ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง ยกกำลังสอง หรือเท่ากับ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง จริงหรือไม่ พิสูจน์มา แต่โดยเงื่อนไขเนี่ยเป็นตัวนำชนิดเดียวกัน โรหนึ่งโรสองเท่ากัน สภาพต้านทาน ไฟฟ้า ทั้งสองนี่เท่ากันแน่นอน ใช่หรือไม่เราจะได้ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง ทั้งหมดยกกำลังสองหรือ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง ยกกำลังสองไปพิสูจน์ออกมา ให้รู้ที่มาแล้วเราจะรู้ที่ไป